รวยจริงไม่จกตากระแตเคยทำบ้านเกินร้อยล้านแต่ละห้องไม่ต่ำกว่าแปดหลักเพราะอยากเป็นแรงบันดาลใจสู้ชีวิตจนได้ดีไม่น้อยถูกแซะอวดรวย เรียกได้ว่ายกให้เป็นลูกทุ่งสาวสวยและรวยมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับกระแตอาร์สยามหรือแต่บุญยเลี้ยงที่เจ้าตัวนั้นได้มีการทุ่มเทงบมากมายในการสร้างบ้านที่ต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้างแบบสุดๆจนงบล่าสุดพุ่งไปเกินร้อยล้านกันเลยทีเดียวซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นสาวสวยมากความสามารถที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักก่อร่างสร้างตัวมาตั้งแต่เด็กๆจนสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างทุกวันนี้ซึ่งเธอคนนี้นอกจากจะมีงานในวงการบันเทิงแล้วปัจจุบันสาวกระแตก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองอีกหลายอย่างและดูเหมือนว่าธุรกิจของเธอจะไปได้สวยเป็นอย่างมากอีกด้วยแถมก่อนหน้านี้เธอก็ยังได้มีการเผยถึงประเด็นรีวิวเตียงนอนหลังถูกมองว่าอวดรวยอีกด้วยล่าสุดเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ในงานอีเวนต์แห่งหนึ่งไว้หลังจากที่เธอเพิ่งจะรีวิวเตียงนอนหลักล้านจนมีชาวเน็ตบางรายเข้ามาแซวว่าอวดรวยซึ่งทางด้านสาวกระแตก็ได้มีการออกมาตอบเอาไว้ว่านั่นเป็นน้ำพักน้ำแรงของเธอเองโดยเธอนั้นพูดอยู่ตลอดว่าเธอค่อยๆทำค่อยๆสร้างเธอหว่านผลมาตั้งแต่เด็กน้อยจนปีนี้เธออายุสามสิบเจ็ดปีแล้วก็เป็นรางวัลชีวิตให้ตัวเองนั่นเองค่ะนอกจากนี้ทางด้านสาวกระแตก็ยังได้มีการออกมาบอกอีกว่าอยากให้ทุกคนมองถึงความตั้งใจและเอาทุกอย่างที่เธอโพสต์ไปเป็นแรงบันดาลใจว่าจากคนที่ติดลบมีวันนี้ได้เพราะเราสู้จริงๆตัวเลขมันอลังการขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าค่อยๆเติมนอกจากนี้เธอก็ยังได้มีการออกมาบอกอีกด้วยว่าบ้านหลังนี้เกินกว่าร้อยล้านแล้วแต่เกินไปกี่ร้อยไม่กล้านับเลยเพราะค่อยๆต่อเติมโดยที่เธอทำงานแล้วก็เติมไปเรื่อยๆซึ่งในการทำบ้านของเธอนั้นทำบ้านเป็นที่ถ่ายทำได้และเป็นสตูดิโอได้แล้วก็ยังได้มีการออกมาบอกอีกว่างบมันไปหนักพวก detail ในบ้านเพราะเธอเอาไว้ถ่ายงานได้จริงเธอนั้นยังบอกอีกว่าทำสวยทุกจุดเพราะยังไงเธอต้องได้คืนลงทุนไปแล้วต้องได้คืนนั่นเองค่ะนอกจากนี้ก็ยังได้มีการพูดถึงเรื่องที่มีคนมองว่าอวดรวยจริงๆถ้ามองว่าอวดก็อวดแต่ถ้ามองว่าอวดรวยก็เป็นอีกมุมนึงที่ถูกต้องแต่ลึกๆเธอก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันรวยไม่ใช่เลยแต่เธออยากให้เห็นถึงความตั้งใจเด็กบ้านนอกตัวเล็กๆที่สู้ด้วยตัวเองมาตลอดสามสิบกว่าปีแต่ถ้าถามว่าสาวกระแตหน่อยไหมเธอก็ได้ตอบออกมาว่าโดนมาบ่อยจนชินชินในที่นี้คือเข้าใจกับธรรมชาติว่ามันจะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบเป็นปกติถ้าเขาได้รู้จักเธอจริงๆเขาจะไม่เกลียดหรือไม่ชอบเธอเขาจะต้องภูมิใจกับเธอมากกว่าว่าสาวกระแตสู้มาขนาดนี้จะให้เป็นกำลังใจมากกว่ามาว่ากันนั่นเองค่ะไม่เพียงเท่านั้นสาวกระแตก็ยังเคยมีการลงคลิปรีวิวห้องนอนของเธอเอาไว้อีกด้วยซึ่งสาวกระแตก็ได้มีการเปิดห้องนอนส่วนตัวสุดอลังการให้แฟนๆได้ดูในช่อง เค ที กระแต ที่เป็นช่องของเธอเองเอาไว้ บอกเลยว่าเป็นห้องที่สวยจนตะลึง อัดแน่นไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งเชิงศิลปะสุดหรู ผสมผสานกับฮวงจุ้ย โดดเด่นด้วย chandelier โทนดำทองที่ประดับอยู่กลางห้อง ที่สำคัญยังทำอึ้งเพราะแค่เตียงนอนก็ราคาหนึ่งล้านบาทอีกด้วยราคา ซึ่งในคลิปสาวกระแตก็เริ่มพาทัวร์โซนทางเชื่อมจากห้องแต่งตัวไปยังห้องนอน ที่เธอออกแบบให้เป็นกระจกทั้งสองด้าน ก่อนเข้าสู่ห้องนอนสุดหรูของนักร้องสาวที่มาในโทนสีดำสไตล์คลาสสิกผสมผสานโมเดิร์นเล็กๆ ดูร่วมสมัยสะท้อนตัวตนและความชอบของเธอ ซึ่งสาวกระแตก็ได้มีการเล่าให้ฟังว่า feel เตียงนอนจะดูเป็นห้องเชื่อมนิดนึง ก่อนจะพาเดินมาดูมุม ประดับรูปวาดสิงโต ตัวผู้และตัวเมียใส่มงกุฎหันมองหน้ากัน ซึ่งสั่งทำเป็นพิเศษ โดยทางสาวกระแตบอกว่าเป็นการตั้งตามฮวงจุ้ย โดยความที่เธอเกิดเดือนสิงหาคม ประกอบกับสาวกระแตชอบสิงโตอยู่แล้ว เพราะสิงโตนั้นหมายถึงบารมี มั่นคงยิ่งใหญ่เป็นราชสีห์ก่อนจะเฉลยว่ามีสิงโตสองตัวอยู่ในรูป เขาว่ากันว่าสิงโตสองตัวห้ามอยู่ถ้ำเดียวกันใช่ไหม แต่นี่อยู่กันได้เพราะเป็นผัวเมียกันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ในคลิปก็ยังได้มีการพาไปดูกันต่อที่เก้าอี้นวดที่สั่งทำเป็นงาน custom โทนดำทองราคา สองแสน กว่า ก่อนจะถึงไฮไลท์กับเตียงนอนไฟฟ้าราคา หนึ่งล้านบาท ส่วนฟูกที่ผ่านการ test ด้วยการเอาไข่มาวาง ก่อนจะเอากระจกทับแต่ไข่ไม่แตกเพราะฟูกซับน้ำหนักไว้แถมยังได้มีการบอกอีกว่าเฉพาะโครงเตียงเป็นไฟฟ้าราคา สองแสน ใช้สองเตียงติดกัน เฉพาะผ้าปูเตียงก็เป็นหลักแสน ส่วน chandelier นั้นก็สั่งทำเป็นคริสตัลสีดำประดับไว้กลางห้อง และไม่ให้มีดวงไฟใหญ่ตรงกลางเตียง จึงย้ายมาไว้ตรงกลางห้อง นอกจากนี้บริเวณเพดานที่ประดับด้วย chandelier แล้ว ก็ออกแบบลวดลายคล้ายกับฮาเร็ม ซึ่งเป็นลวดลายเดียวกับพรมที่สั่งทำขณะที่โซฟาปลายเตียงนั้นสั่งทำที่ตุรกี นอกจากในห้องยังตกแต่งด้วยผนังหินอ่อน ราคาแพงที่สวยหรูและแข็งแรง รวมทั้งยังทำให้ห้องเย็นอีกด้วย ก่อนพาทัวร์ต่อที่มุมพักผ่อนเก้าอี้สีเทาสุดหรูและมุมพักผ่อนริมหน้าต่าง และยังมีอีกมากมายในคลิป ซึ่งต้องบอกเลยว่าสามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ช่อง เค ที กระแตของสาวกระแตได้เลยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่ง เรียกได้ว่าเป็นคนสวยที่ครบเครื่องจริงๆค่ะ